สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นเกมอะไรคุณยักษ์
โรบอก
map อะไรเอ่ย
ปีดอ
เย้ แล้วในวันนี้นะคะเราก็จะมาวาดให้ทุกอย่างมีแต่
คนคน
คน
คนคน
คนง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 นแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งคู่ด้วยนะคะ หวังว่าวันนี้เราจะไม่โดนกักคะแนนกันนะ
พี่ละเบื่อเหลือเกิน กักกันมาเยอะมาก
นั่นเลยผมไม่อยากโดนกักคะแนนอีกแล้ว
ขนาดผมกักคะแนนผมยังได้ที่โหลเลย
<laughs> มาเร็วคุณยักษ์โจทย์แรกจะเริ่มแล้ว
ไหน
ยังไม่เริ่มคุณยักษ์ยืนกับใครอ่ะ โอ้ย
อะไรอ่ะ
popsicle
ไอติม
วาดอะไรเนี่ย เฮ้ยคุณยักษ์ผมวาดไม่ทันแน่เลยทำไม แต่ว่าเราก็มีคนนะอุ้ยคุณยักษ์วาดสวยจังเลย
อาโมฮะ อาโมฮาฮา
ทำไมคุณยักษ์วาดสวยจังเล
โมฮาฮาฮา
ย อ่ะโอ้ยมันก็น่ามันก็น่ารักดี
เป็นไอติมทูโทนไง
เราขอให้3นะ ว้าวนึกถึงไอติมนี้เราต้องนึกถึงสีแดงกันตลอดเลยเนาะเคยกินไหมคุณยักษ์ที่มันขายอันละ5 บาทแต่ตอนนี้มันขายอันละ7
เคย
8 9 10มั้งไม่รู้อะ
ใช่
เมื่อก่อนโอ้ย
โอ้ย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 
ผมวาดคนไม่ทันน่ะผมวาดคน2 นาทีสุดท้ายอะ
โอ้ย
โอ้ยน่ารักจังเป็นไอติมแบบ
แมงโต
ไม่3ละกันลืมเม็ดอ่ะเอ้ยจำได้ไหมคุณยักษ์เมื่อก่อนมันมีเม็ดช็อกโกแลตตรงนี้ด้วยอ่ะแต่ตอนนี้เขาเอาออกไปแล้วอ่ะ
จริงดิ
โอ้ thank you thank you ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยนะคะฟ้าพเปรี้ยงเลยฟ้าเปรี้ยงเปรี้ยงเลยโอ้ยทำไมห้องนี้คนเล่นน้อยจังอ่ะ
นั่นดิ
4 คนเองอ่ะไปเล่นห้องอื่นกันไหมแต่ห้องนี้ไม่กักคะแนนนะห้องนี้ไม่กักคะแนนแล้วก็เล่นห้องนี้กันดีกว่านะ <laughs> จอต่อไปนะคะ chicken แบบเวอร์ชันคนเนอะโอเค โอ้ยคุณยาผมวาดไม่ทันแน่เลยผมวาดไม่ทันแน่เลยไม่ แต่สวยมากสวยแบบเอ้ย น่ารักจังอยากวาดผมเหรอ
<laughs>
ให้5 ดาวไรน่ารักจัง
ชุดไก่
เอ้ยอันนี้มันไก่ทอดอ่ะแต่โจทย์มันต้องเป็นไก่ที่เป็นมีชีวิตนะคะให้3ละกันค่ะให้3อุ้ย
โอ้ย
แม่ไก่ให้4เลย
สีดาวตึงๆ ว่าแต่ปากมันสีแดงเหรอ
ใช่
เฮ้ยลูกเจี๊ยบ
นี่มันไอเจี๊ยบไอเจี๊ยบเราให้4ละกันเราชอบไอเจี๊ยบมากเลย
2 ดาวอ่ะ
เอ้ยทำไมให้น้อยจังเอ้ยเอ้ยอุ้ยนี่มัน
<laughs> 5 ดาว
เย้ อันนี้เป็นแม่ไก่แม่ไก่
ของผมเป็นลูกเจี๊ยบ
เอ้ย ดาดาอ่ะเอ้าโอ้ขอบคุณค่ะเย้
โอ้โหอันดับแทบจะสุดท้ายเลย
โอ้ยคุณยักษ์ได้ที่4เลยเหรอ
เอามาเปลี่ยนห้องกันหน่อยดีกว่า
โอเคเปลี่ยนก็ได้โอ้ยมาถึงก็ได้เล่นเลยเหรอไหน วาดอะไรดีอะเอ้ยผมว่าผมคิดออกแล้ว โอ้ยคุณยักษ์ผมวาดไม่ทันแน่เลย Oh no oh no oh no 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 อ่าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ยอันนี้เราให้ดาว5ดวงเลยเราเล่นให้3พอนะคะ
ให้ด้วยให้ด้วยให้ตามให้ตาม
เกือบให้5 ดาวแล้วเพราะว่าแบบโอ้วาดดาวมา6ดวงไม่ได้ถ้าวาดมา6ดวงเอาไป3พอ
อ่ะทำไมมันลดอ่ะ
วาด5 ดวงให้ 5โอ้ยคุณยาว่าสวยอ่ะ
ไอ้แน่นอน
อันนี้ใครอ่ะอันนี้
ไม่รู้อัศวินถือดาบ
เอาไหม เอาไหมจะวินถือดาวบอ
ใช่
โอ้ยเอ้ยน่ารักอะให้ 3ละกันนะครับ
B1 B2
เอ้ยนี่มัน
กล้วยหอมจอห์นสัน
ไม่ใช่ นี่มันพระจันทร์
<laughs> อ้าวไม่ใช่กล้วยหอมเหรอ
พระจันทร์
ไม่ใช่เหรอ
อู้
เฮ้ย
ว้าว นี่มันเหมือนแบบนอกโลกเลย ให้4ละกันค่ะ
เกตครับให้5เลย
เอ้ย ให้5เลยเหรอ
เกตครับ
อู้นี่สวยนะเนี่ย ให้3ละกันค่ะ
ให้ 4
เอ้ย
<laughs>
คุณยักษ์ดูของผมเอ้ย
อันนี้เหรอ
อันนี้เป็น ไม่ใช่ ให้3ค่ะ นี่ต่างหากละของผ
ว้าว 2ดาว
มว้าว มีใครรู้จักไหมคะ ถ้าใครรู้จักว่าตัวละครนี้คืออะไร ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ
ตัวอะไรอะตัวอะไรอะ
ยักษ์ไม่รู้หรอ อุ้ย อันนี้เป็นแบบหนอนอวกาศที่3ละกัน
หาดาวเคราะห์ใหม่เหรอ
เอ้ย จริงด้วย
เนี่ยหนอนอวกาศ
เอ้ย ผู้ชนะก็คือฮาดาโอ้ขอบคุณมากๆเลยนะคะอาฮ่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 า อา
ไม
ฮะ ไม่เป็นไรนะคุณยักษ์
่
อุ้ย คนเล่นโคตรเยอะเลยอ่ะ
โอ้ย11ดาวเองอ่ะ มันเกินไปไหม
โอเค รอบนี้โจทย์สุดท้ายแล้วนะคะ คุณยักษ์ คิดว่าเราจะได้โจทย์อะไร ผมว่าพัมกิน
อีกแล้วเหรอ ไม่น่าใช่เหรอ
แครอทแบบคนเนี่ยนะ แครอทแบบคน จะวาดยังไงวะ โอ้ยคุณยาวผมวาดแบบก็น่ารักดีนะเปรียบแครอทน้อยนี่ <laughs> ฮะ
ยังไง ยังไงยังไงยังไง
ผมชนะไงโอ้ยอยากว่าน่ารักจัง เหมือนน้องเป็นกระต่ายเลยอะ
ใช่ที่ไหน
น้อง นี่มัน
อาโมกุด
นี่เลยอย่ามองกุดใช่ไหมนี่เลย
<laughs>
คุณยักษ์รอดูของผมได้เลยเอ้ยแครอทน้อยนะให้3แล้วกันนะ
2คะแนน
มั่ว ผมเห็นนะว่าคุณให้3นะ
<laughs>
FC ค่ะเอ้ยเราก็ตายแหละเราให้4เลย
เอ้ย คะแนนเดียวพอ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 
น้อง FC แบบนี้ต้องให้ 4
คะแนนเดียวพอเลย
เอ้ยโอ้ยอันนี้ก็เราให้3ละกันนะให้4ได้ไหมอะให้4ดีไหม
ให้5เลย
ให้3นั่นแหละดูรอดู
<laughs>
เหมือนคุณยักษ์เลยอ่ะอันเนี้ยเอาเหมือนคุณยักษ์เลยนี่แครอทเล่นกล้าม
ใช่เหรอไม มีเขี้ยวไม่มีเขี้ยว
โอ้ยอันนี้ <laughs> ไอ้แครอทเหมือนแบบน้องจะเหี่ยวเหี่ยวหน่อยไหมอ่ะ
อันนี้อยู่มาหลายวันแล้ว
อ๋อนี่มีแบบมีรอยบุบลงไปแล้วใช่ไหมน้องไม่ไหวแล้วโอ้ยโอ้
โอ้คนน้อยจังอ่ะ
ฮานา อาฮ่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 า
เฮ้ย
ผมชนะทุกตาเลย
มันเป็นไปได้อย่างไร
ที่หนึ่งทุกตาเลย โอ้ว้ายคุณยักษ์ได้ที่สี่ละอาฮ่าไม่เป็นไรนะคุณยักษ์คุณยักษ์กลับไปเล่นคุณยักษ์กลับไปเล่นในช่องตัวเองคุณยักษ์ชนะแน่นอนแต่คุณยักษ์ไม่ได้กับผมแพ้แน่นอนโอ้โห
พระเจ้า เป็นไปได้อย่างไร
สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณยักษ์และผมด้วยบ๊ายบายชนะสีตารวดเลยอะฮิ